ครับสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ช่วงบ่ายๆสายๆสิพาพี่น้องมาชมทะเลครับ บรรยากาศ ริมทะเลครับ ลมพัดเอื้อยๆครับพี่น้อง เบิ่งดูครับพู้นน่ะ เสียงน้ำกระทบ ฝั่งครับพี่น้อง บรรยากาศอย่างดีเลยครับ อยู่คลองวาฬครับพี่น้อง คลองวาฬจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ ใกล้ๆบ่ไกลนะครับกับตัวเมืองครับพี่น้อง ครับ บรรยากาศสุดยอด โอ้ ขาดทุน <laughs> เบิ่งเอาดูพี่น้องบรรยากาศสุดยอดแห่งความฟินเลยครับเขาเอิ้นฟินบ่ครับ อากาศ เบิ่งเรือครับ เรือน้อย เรือน้อย ด้านหลังเป็นภูเขาครับ ด้านหลังเป็นภูเขาแล้วก็ไอ้ที่เป็นสะพานทอดยาวนั่นเป็น สะพานปลาครับเพิ่นว่าสะสะพานปลาอยู่อำเภอ อยู่คลองวาฬครับพี่น้อง มันมันเป็นตำบลครับ ตำบลแต่ว่า มันจะอยู่ใกล้ๆกับ ตัวอำเภอเมืองนะครับ เลยจังหวัดประจวบมาปึ๊บ ก็ประมาณจักสิบกิโลครับจะถึงคลองวาฬครับ บรรยากาศน่าเที่ยวมากครับพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศลมเอื่อยๆ พัดเย็นเย็นน้ำใสๆครับพี่น้อง พู้นน่ะ น้ำใสๆแล้วก็บ่มี คลื่นลมแรงครับ แต่เที่ยวก่อนนี่ที่ผมมาเนี่ยมันรู้สึกว่าคลื่นมันสิแรงครับ คลื่นมันสิแรงเสียงน้ำนี่ตึมต่ำตึมต่ำเพราะหยังเพราะว่า มันน่าช่วงเป็นเป็นฤดูของเขา ฤดู เขาเรียกว่าฤดูมรสุมครับ นี่แต่ว่า มันก็ ตื่นเต้นไปอีกแบบครับ <laughs> แต่กลับมางวดนี้ครับพี่น้องบรรยากาศแบบเอื่อยๆครับ เป็นตานั่ง กินลมชมวิว บรรยากาศริมทะเล แล้วก็บ่เหนียวนำนะครับ บรรยากาศบ่เหนียวเลย เย็นเย็นครับ เย็นเย็น ก็บ่รู้เป็นช่วงบรรยากาศแบบนี้หรือว่า เอ่อ เป็นใกล้กับฤดูหนาวก็บ่จักนะครับ เบิ่งดูครับพู้นน่ะน้ำในริมทะเล น้ำทะเลครับ อื้อหือลม บรรยากาศ ซอฟต์ดริงก์มากพี่น้อง ผู้ใดมักคือสิแซ่บเนาะ แต่ผมจัดไปแล้วเมื่อคืนนี้ <laughs> ผมก็จัดไปแล้วครับเมื่อคืนนี้ โอ้ การเลย ได้การเลยครับ เหยียบคอเลยครับ ค้อนใส่หัวป๊องเลย ตื่นเช้ามาก็เลยตื่นสายสายจักหน่อย แต่ดีครับโรงแรมนี่มีเพิ่นสิมีข้าวต้มให้พร้อม ข้าวต้มตอนเช้าครับข้าวต้มตอนเช้า อ่า ชื่อโรงแรมไอซ์รีสอร์ทครับ ไอซ์ทะเลรีสอร์ท บรรยากาศนี่ติดกันเลยพี่น้อง ติดกันเลยครับ ครับ แต่ผมเดี๋ยวผมสิรีวิวโรงแรมให้ผมเคยรีวิวไปรอบหนึ่งแล้วครับพี่น้อง เพราะว่าโรงแรมนี่เพิ่นก็ดีอย่างหนึ่งของเจ๊งุ่นเลาครับ ถามไผก็รู้จักครับ โรงแรมไอซ์ทะเลรีสอร์ท เลาสิเป็นคนที่คนอัธยาศัยดีแล้วก็เป็นคนที่แบบให้ take care ลูกค้าที่มาพักเนี่ยอย่างดีนะครับ แฟนเพจถ้าเห็นถ้ามานะครับแถวคลองวาฬหรือว่ามาแต่ปัก ปักษ์ใต้ ปักษ์ใต้สิขึ้นไปกรุงเทพนะครับ อาจสิมานอนนี่ก่อนก็ได้จักคืนหนึ่ง หรือว่า อ่า สิลงไปสุราษฎร์หรือว่า นครศรีธรรมราชครับ มา มาจากกรุงเทพ ก็ตรงนี้ก็เป็นตรงที่แบบเราสามารถที่จะมาพักก่อน ก่อนจะถึงได้ครับ มาถึงนี่ประมาณจักบ่ายสามนะครับ บ่ายสามโมงเย็นหรือว่าสี่ สี่โมงเย็น เราสามารถที่จะซื้อของมาย่าง มาย่างในโรงแรมนี่ก็ได้ เพราะว่าเพิ่น เพิ่นมีเตามีหยังให้เรียบร้อยเลย เบิ่งดูครับปลาพู้นน่ะ กำลังบอกอยู่นี่แหละปลาก็ตื่นนำ มีปลามีหยังมา มาให้ ปลาหมึกปลาหยังครับ ย่างได้ บรรยากาศนะครับ นี่ครับ ผมนั่งอยู่นี่ล่ะเมื่อคืนนี่ <laughs> อย่างสุดยอดเลยพี่น้อง บรรยากาศน่ะ ผู้ใดบ่เคยมาต้อง ต้องมา มา มาแวะนะครับ แถวคลองวาฬครับ ถามไผก็รู้จักครับ ไอซ์ทะเลรีสอร์ท เพราะว่าด้านหน้ามันก็สิมีติดกับบิ๊กซีครับ เลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยครับ ชนทะเลปังเลย โรงแรมอยู่ซ้ายมือครับพี่น้อง ไอซ์ทะเลรีสอร์ท เดี๋ยวผมสิรีวิวให้เบิ่งใหม่ว่ามัน มันเป็นห้องจั่งใดจั่งใด เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งใหม่ แต่บัดนี้ บรรยากาศมันสุดยอดอีหลีพี่น้อง สุดยอดแล้วก็สุดยอด สุดยอดอีหลีครับ บรรยากาศนี่ ผมอยากให้เห็นว่าแม่นหยังล่ะครับ มันบรรยากาศดีมาก เสียงลมวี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  เสียงนกร้อง แล้วก็เสียงลมทะเลพู้นน่ะ กระทบยอดเขาพู้นน่ะ วีวีวีพู้นน่ะครับ คือเสียงไอ้ เขาเอิ้นอิหยังครับ เสียงว่าวธนูบ้านเราแหมครับพี่น้อง แต่อันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศริมทะเลนะครับ ริมทะเล แต่ว่าลมทะเลมื้อนี้ก็บ่เหนียวครับ ครับ ผมอยากให้เห็นให้พี่น้องบรรยากาศดีคักงามคัก อันใดดีก็บอกกันเนาะครับ อันใดบ่ดีก็จักสิมาบอกกันเฮ็ดหยังเนาะ เอา เอาบอกแต่แนวดีดีครับ คนเราก็ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง มีเงินมีทองก็บางสิ่งบางอย่างเราก็หาความสุขใส่เจ้าของแหน่นะครับ อยากกินหยัง กินหยังก็แซ่บ ไปเที่ยวหม้องนั้นหม้องนี้ พาลูกพาเต้าไป พาตากับยาย พาพ่อพาแม่ พาปู่พาย่าไป มาเที่ยว นั่นล่ะคือ คือความสุขพี่น้อง ความสุขที่เราหาบ่ได้จากการที่เราเฮ็ดการเฮ็ดงานนะครับ แต่ว่าหลังจากเฮ็ดการเฮ็ดงาน พอสิมีทุน ทุนทรัพย์จักหน่อยหนึ่งหรือแบ่งสรรปันส่วนไว้ ปีละเทื่อพี่น้องเก็บไว้นะครับ ผมเคยเฮ็ดอยู่ ปีหนึ่งอะผมสิเก็บไว้พาผู้เฒ่าไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่ แต่ว่าผมก็พูดถึงก็บ่ได้เฮ็ดดอก เพราะว่าผมก็ ผมก็บ่ บ่มีเวลาอีหลี แต่เว้าจั่งซี้ก็เว้าได้อยู่ดอกครับ แม่นอยู่ดอกครับ แต่ว่าแฮ่งเวลาทำมันก็ทำบ่ได้ แต่ที่เราเฮ็ดได้ เราชดเชยได้ก็คือ อ่า เวลาเพิ่นอยากกินหยังเรากลับบ้านเราซื้อของไปเฮ็ดให้เพิ่นกิน เพิ่นหยังอยู่บ้านน่ะครับ เพิ่นก็มีความสุขคือกัน แต่ว่าคันพาเพิ่นมาแบบนี้เพิ่นคือสิดีใจคักให้พี่น้อง ต่อไปผมก็สิพยายามให้เดือนละพันนี่เก็บไว้ไปเที่ยวนี่ สิบสองเดือนก็หมื่นหนึ่ง หมื่นหนึ่งก็พาเพิ่นไปเที่ยวได้สบายเลยพี่น้อง ค่าโรงแรมค่าสองคืนสามวันนี่ หรืออาจสิหลายกว่านั้นก็ได้บ่เป็นหยังครับ เป็นทุนทรัพย์ บ่ได้ถ่ายไปไสดอกพี่น้อง พาพี่น้องเบิ่งนี่ล่ะครับ เสียงลมเสียงนี่ล่ะมื้อนี้ ทะเลนี่ล่ะ บรรยากาศมันดีหลายพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเว้าหยังบุผมก็ดาย เห็นดีดีก็อยากให้พี่ให้พี่ให้น้องเห็นนะครับ เห็นลมเย็นเย็น วีวีจั่งซี้พี่น้อง เห็นเรือบ่ครับพู้นน่ะ พู้นน่ะ ภูเขาพู้นน่ะ บรรยากาศจั่งแม่นดีคักหายพี่น้อง คันบ่เว้าก็สิมันก็สิเงียบสิเหงาเนาะพี่น้องเนาะ แต่เมื่อคืนนี่ โอ๊ย ม่วนคัก คนธรรมดาเนาะ คันคนบ่ อั่น ได้กินเหล้ากินยามันก็สิบ่ได้อันนั้นปานใด แต่ว่า สู่บรรยากาศมันต้องควบคู่กับความสุขทางใจ กับสิ่งที่เราชอบ สิ่งที่เรามัก เสริมเข้าไป เสริมแต่งคือ คือคนเราแต่งหน้าแต่งตานี่เนาะ คันบ่แต่งหน้าแต่งตามันก็บ่สวยบ่งามบ่ครับ อันนี้ก็คือกัน คลิปสิเบิดอีกแล้วครับพี่น้อง คลิปเบิดก็อย่าว่าผมเด้อครับ